สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำความสะอาดถั่วงอกพี่น้อง มีพี่คนไทยสั่ง2 กิโลครึ่งนะคะพี่น้อง สั่งที่โนเกียก็เลยทำให้เขานะคะ ถั่วงอกปลอดสาร วันนี้ก็พ่อใหญ่มาช่วยทำความสะอาดนะคะพี่น้อง ก็ทำแค่นี้เนาะ นี่ อันนี้เพาะแบบไม่ได้ใส่สารเร่งเนาะ ฮอร์โมนอะไรเนาะ ปลอดภัยนะคะ น้ำอย่างเดียว รดน้ำอย่างเดียวนะคะ นี่พี่น้อง กรอบๆเลย ถั่วงอกหวาน กรอบเหมือนมันแก้วนะคะพี่น้อง หวานกรอบ พี่คนไทยอ่ะ เขาอ่ะสั่งน้ำยาขนมจีนด้วยเนาะ เขาบอกเอาน้ำยาขนมจีน น้ำยาไก่เอาไปให้เขานะ เขาบอกอร่อยมากเลย เขาอยากสั่งไอ้น้ำยาป่าเนาะพี่น้อง ลูกชิ้นปลากะทิ เอ้ย ลูกชิ้นปลากับตีนไก่นะคะ แล้วก็สั่งขนม เอ้ย ก็สั่งถั่วงอกด้วยพี่น้อง หม้อนึงก็ให้ 20 เอโรเนาะ ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอก เครื่องไอ้อะไร ลูกชิ้นก็แพง ตีนไก่ก็แพงขึ้น ทำไปให้เขา นี่พี่น้อง ไข่น้ำจีนหม้อหนึ่ง แล้วก็ไข่ไอ้ถั่วงอกด้วย ถั่วงอกกรอบๆนะคะ หวาน กรอบเหมือนมันแก้วเลยพี่น้อง กรอบ พ่อใหญ่ก็แกกินข้าวแล้วแกช่วย แกนั่งช่วย เอาเงินไปหยอดกระปุกช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ พี่น้องมาดู เดี๋ยวจะสาวให้ดู นี่ใส่ผัดไทยเนาะ ใส่โรยหน้าผัดไทยพี่น้อง กิน โอ้ย กรอบมากดูหัก กินกับขนมจีนกรอบๆเลยพี่น้อง เหมือนมันแก้ว ปลอดภัยไร้สาร ไม่มีสารฮอร์โมนนะคะ ไม่มีอะไร มีแต่น้ำนะคะ ปลูกธรรมชาติไม่เร่งอวบไม่เร่งอะไร อันนี้ธรรมชาติล้วนๆ โรติโป วัตตาว่าหันอืลุดอืลุด พ่อใหญ่แกช่วย วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะพี่น้อง มาดูถั่วงอกพี่น้อง ยายแกช่วย นี่ถั่วงอกงามๆอวบๆ ช่วงนี้อากาศเย็นก็ยังไม่อวบเนาะ เพราะว่าพื้นที่บ้านเย็นนะคะ หิมะยังไม่ละลายเลยพี่น้อง หิมะยังไม่ละลายเลยพี่น้อง ถ้าละลายแล้ว ถั่วงอกก็สวยนะคะ เพาะง่าย เพราะพื้นเราบ้านไม่ได้บ้านตึกเนาะบ้าน ใต้พื้นมันแข็งเนาะเย็นอากาศเย็นเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เนี่ย สวยๆนะคะ ปลอดสารถ้าเขาใส่เร่งให้อวบแล้วก็จะอวบเสมอกันนะคะเราไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่า แล้วแต่เนาะ บางทีก็อวบตึง ทำให้รากแบบ อันนั้นเนาะ เสมอกันหมดอะไรเงี้ยอันนี้แบบธรรมชาติเลยพี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องมาคลิปสั้นๆก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีสวัสดีนะคะ ลูกพ่อใหญ่แกมานั่งช่วยนะสงสาร กินข้าวก่อนแล้วก็จะช่วยพ่อใหญ่ทำความสะอาดก็ไม่นานนะคะพรุ่งนี้ก็ทำขนมจีนไปให้พี่คนไทย หม้อหนึ่งเขาให้20 ยูโร ก็เอาน้ำยาขนมจีนเขาบอกโคตรอร่อยเลยว่า น้ำยาโคราชโคตรอร่อยเลย เขาอยากสั่งเอาไปกินเขาเลิกงานก็จะกิน นี่นะคะ ก็ขอแค่นี้นะคะสวัสดีนะคะ